ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักมวยคนนี้ด้วยขอบคุณครับ เดิมพันทางด้านมุมแดงครับ ใจเย็นๆครับเดิมพันให้พร้อมก่อน และโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านสทวัชระหนูหินประธานสภาเทศบาลตำบลทางซ้าย ด้วยความเคารพครับให้เกียรติมอบอะไรมวยคู่นี้ ปรบมือเป็นเกียรติให้กับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลทางซ้ายด้วยครับขอบคุณครับ ประมาณ60,000พร้อมแล้วไหว้ครูได้เลยครับเดิมพันไม่มีปัญหา60,000ประกบแล้วครับ มุมแดงนี่จากหนองขวด เอกอดุลลูกหนองสุด มุมน้ำเงินแห่งหัวหมากหน้า โตโยต้า พิทักษ์ภูธรเดิมพันหายหัวประกบแล้ว60,000แล้วก็ท่านผู้ชมอย่าพลาดครับโชคดีรายการยิ่งใหญ่ 16 มีนาคมนี้ศึกดาวรุ่งชนเรืองสวัสดิ์สืบสานตำนานมวยชายาสนามมวยวัดพระประสบตำบลทุ่งอำเภอชายา ผู้เอก จากช่องเจ็ดสีมวยระดับผู้เอกอีก10คู่รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานจัดการแข่งขัน ร้อยตำรวจโทสุพจน์สุโข เรือนใจประมุขประกบผู้เอก แล้วก็รายการใหญ่ บ้านนาสารริมคลองขวาง ระดมมวยย้อนยุค 25 มีนาคมนี้ครับ เดิมพัน600,000พยัคฆ์ดำเนตรนิรันดร์ชกเอกภูไทยชกเกอร์รวมใจเพื่อน เดิมพัน800,000 บาท ปานเพชรมโนภาพพบปานทองบ้านช่องแก ลูกชายศักดิ์เทวันพบลูกเสือเทศบาลบ้านช่องเดิมพัน100,000เดิมพันระดับแสนทุกคู่7คู่ยอดยุคมวยประกอบรายการเพียบ25 มีนาริมคลองฉวางบ้านนาสารครับชมรมมวยไทยย้อนยุคอำเภอบ้านนาสารจัด เป็นครั้งที่2 แล้วก็เปลี่ยนมวยนะครับวันที่2 เมษายน 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอบต.คลองชัยตำบลท่าข้าม เพราะ วันจบปีจบเดือน 5 พฤษภาคม วัดม่วงอย่าพลาดครับ อาจารย์ชำนาญนินเวศ เหม วัดม่วง พนึกกำลังประกบคู่27 เมษายนวัดขนายครับผู้ใหญ่สมชายจีนาเหยียบจัดเอาละครับบนเวที ยกแรกผู้พิเศษเจ้าพิเศษ แค่ไหนครับ กรรมการชัยวุฒิโยกเสียวบนเวที และเดชอดุล น้ำเงินนี่ โตโยต้า เกียร์ลากเบาๆครับเดชอดุล ราณียาสายทั้งยกแรก เพราะว่าหนองสวนกับหัวหมากหน้า ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ บ้านพี่เมืองน้อย กรรมการชัยวุฒิบอกเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องก็ตาม แต่โดยนี้ ซัดตัว โตโยต้า ยังไม่โยกเกียร์สัก นี่เพียงแค่สตาร์ทโตโยต้า ยังไม่เหยียบคันเร่งโตโยต้าเอาเริ่มเหยียบแล้ว แค่ก่อนครับ ต่อไปพลิกไปครับ ครับครับ ของเดชอดุล เดชอดุล ยังไม่โดน โตยังกล้าตั้งตามร่วง เดชอดุลนี่หอนเหล็ก นี่เสียบแล้ว โต้คือนะครับโตโยต้า โยกเกียร์แล้วครับโตโยต้าต้องโยกครับ คนนี้ต้องดูยาวๆ ยกหนึ่งยกแรกหมดยกครับ